กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100พี่ๆนะ วันนี้น้องมาใน EP ที่ 50 แล้วนะพี่ๆนะ เราอยู่กันมายาวนานมากเลยพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดที่ยังรับชมอยู่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ แต่พี่ๆท่านใดที่เพิ่งเคยรับชมครั้งนี้เป็นครั้งแรกน้องก็ขอฝากนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเพิ่งรับชมหรือเคยรับชมมาแล้วก็อย่าลืมจดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ให้น้องกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะไม่มีรายการพิเศษนะพี่ๆนะก็จะเป็นราคา100 บาททั้งหมดเลยนะคะ100 บาทนะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ50 บาทแบบคุ้มๆเลยพี่ๆซื้อกี่องค์ก็ค่าส่ง50 บาทนะคะ เราก็จะมาดูรายการที่1กันเลยพี่ๆนะเป็นรายการที่แบบว่าสวยๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรอยู่ด้านบนนะ ดูนะคะรายการที่1ก็เปิดมาสวยเลยพี่ๆนี่ด้านหลังนะคะประมาณนี้เลยนะเลี่ยมใส่กรอบใสมานะคะก็ พร้อมใช้งานกันเลยพี่ๆนะรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ นี่เลยนะคะก็สวยไม่แพ้กันมาเลยนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมใส่กรอบสีนาคมากรอบด้านหน้าก็ลงยามาสวยๆเลยตัดกับพระด้านในที่ออกแนวเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเศียรประมาณนี้เลยพี่ๆนะรายการนี้ก็รายการที่2นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระกิ่งพี่ๆนะ เนื้อออกสีเขียวๆเหลืองๆแบบนี้เลยเก่าๆเลยนะด้านหลังนะคะเนื้อหาประมาณนี้เลยนะส่วนฐานของเขานะคะรายการนี้ก็รายการที่3นะคะ หากน้องไวไปพี่ท่านใดไม่ดูรับชมไม่ทันหรือไม่ชัดหรือภาพเบลอ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะอยากดูรูปมุมไหนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่4นี่เลยนะคะเป็นพระกุเก่าแบบนี้เลยพี่ๆนะเริ่มขึ้นคราบตกเกล็ดแล้วนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยรายการที่4นะคะก็ราคา100 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5ค่ะ นี่เลยนะคะรายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ๆนะโอ้โหพิมพ์แล้วนะชัดซะเหลือเกิน ดูด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้พี่ๆก็จะมีคราบกรุขึ้นเก่าๆแบบนี้เลยนะรายการที่5นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ๆดู detail เหรียญดีๆนะคะเขามีเหมือนเขียนตำหนิด้านข้างเหรียญมาด้วยนะ ดูนะคะเก่าๆเลยเลี่ยมใส่กรอบใส มาด้วยพี่ๆนะดูนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะกรอบใสที่มีขอบเป็นสีชานะพี่ๆนะ รายการนี้ก็รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 ค่ะโอ้น้องเพิ่งเคยเห็นรายการนี้ มาใหม่เลยพี่ๆสวยๆไปเลยนะคะดูนะรายการที่ 7 นะเป็นพระสมเด็จ แอบมีน้ำหนักนะคะก็เป็นสีทองด้วยเพิ่งเคยมีมาครั้งแรกเลยพี่ๆนะช้าหมดอดนะคะไม่ทันน้องก็ไม่รับประกันนะพี่ๆนะว่าจะอยู่ถึงมือหรือเปล่านะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆนะรายการนี้รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 8 ค่ะ นี่เลยนะคะรายการที่ 8 เป็นพระหลวงปู่ศุขค่ะพี่ๆค่ะ นั่งบนฐานดอกบัวมาด้วยสวยๆเลยรายการนี้ นี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆมีคราบขาวๆเวียนไหนชอบพระเก่าๆนี่ยึดกรอบโลหะมาด้วยพร้อมใช้งานเลยดูด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ 9 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 10 ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระเนื้อหาเก่าๆเป็นปางยืนตรงเหมือนยอดเสาธงแบบนี้เลยพี่ๆเหมือนลูกศรชี้เหมือนกันนะคะ นี่ด้านข้างนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่ 10 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ โอ้โหรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆค่ะเอียงคอแบบนี้หลวงปู่ทิมแน่นอนนะดูด้านล่างนะคะมีสลักเลขมาด้วยเป็น508นะเอาไปซื้อหวยได้พี่ๆนะ3ตัวท้ายนะคะ นี่ด้านหลังนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 ค่ะรายการนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อแดงๆแบบนี้เลยนะ แดงๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเก่าๆเลยพี่ๆนะ ดูนะคะรายการนี้รายการที่ 12 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 13 ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาไม้แกะนะคะดูค่ะนี่แปะแผ่นทองด้านหน้ามาซะสวยเลยนะ ดูด้านข้างนะคะ พี่ๆดูเนื้อหาด้านหลังค่ะดูนะส่วนฐานประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่ 13 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่14ค่ะนี่เลยนะคะจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ตื้อนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆนี่เลย เป็นไตรมาสที่6นะคะรายการนี้รายการที่14นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อหาเก่าๆเลยเป็นคราบกรุจะเริ่มจะแตกแล้วนะถ้าไม่ใส่กรอบไปพร้อมใช้งานแบบนี้อาจจะแตกคามือก็ได้พี่ๆนะ ดูเนื้อหาด้านหลังนะคะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆ รายการนี้รายการที่15นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16ค่ะนี่เลยค่ะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะสีทองก็เริ่มหลุดลอกแล้วนะคะก็จะเหลือแต่สีจริงของเหรียญนะ ดูพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่16นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่17นะ รายการนี้คุ้นๆนะคะก็เป็นรูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะก็จะมีคราบกรุขาวๆตรงหน้าตักนะพี่ๆนะด้านข้างนะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลย ส่วนฐานของเขานะคะรายการนี้รายการที่17นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่18ค่ะนี่เลยค่ะเป็นพระซุ้มกอนะคะเนื้อสีดำๆแบบนี้เลย มีคราบกรุขาวๆตัดกับสีดำสวยมากพี่ๆ ดูนะคะด้านข้างนะ ด้านหลังนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่18นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่19ค่ะ นี่เลยนะคะรายการนี้จะเป็นตะกรุดหนังเสือพี่ๆดูนะคะมัดเชือกมาด้วยเก่าๆแบบนี้เลยนะ ดูด้านข้างด้านบนนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะตะกรุดหนังเสือรายการที่19นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่20ค่ะมาดูตะกรุดหนังเสือกันแล้วเรามาดูเสือแกะสลักกันบ้างดีกว่านะ นี่รายการนี้เป็นเขี้ยวหรือเป็นงาไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เขี้ยวเสือแกะสลักเป็นรูปเสือเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆนะดูนะ นี่นะคะ หน้าเสือฐานเสือประมาณนี้เลยรายการนี้พี่ๆรายการที่20นะเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่21ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะโอ้โหเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยดูเก่าๆเลย กรอบของเขานี่ก็สวยจริงๆนะพระสมเด็จแต่ละองค์นะพี่ๆนะด้านหลังเนื้อหาเก่าๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่21นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่22ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระเก่าน้องไม่ทราบที่มาเหมือนกันก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะเป็นสามเหลี่ยมดูนะด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่23ค่ะโอ้โหรายการนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะเป็น พระกิ่งอุ้มลูกหรือเปล่าพี่ๆนะ ไม่ใช่หรือเป็นพระกิ่งซ้อนสองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะ เนื้อหาด้านหลังพี่ๆประมาณนี้เลยน้องก็เหมือนจะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะรายการนี้เก่าๆเลยรายการที่23นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่24ค่ะ นี่เลยเป็นสมเด็จจิตรลดาหรือเปล่าพี่ๆนะ แต่เป็นแบนๆมาแบบนี้เลยนะคะก็จะด้านหน้าแปะแผ่นทองมานะคะเก่าๆเลยด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะเนื้อหาประมาณนี้เลยนะรายการนี้รายการที่24นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่25ค่ะ นี่ดีกว่าเป็นพระสมเด็จนะ ด้านหน้าลงยาเลี่ยมใส่กรอบนาคมาด้วยสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะดูนะคะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังเป็นชั้นๆเหมือนขั้นบันไดแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่25นะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของน้องก็ประมาณนี้เลยนะคะช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100นะน้องก็แบ่งปันพระสวยๆให้พี่ๆรับชมนะคะวันนี้ก็ราคา100นะคะถูกๆเลยก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ50 บาทนะ อย่าลืมนะคะวันนี้ EP ที่50นะคะ EP ที่50นะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP กันด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่ รับชมอยู่นะคะน้องก็ฝากด้วยนะอย่าลืมนะคะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่26นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะจะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ ดูนะคะเนื้อหาก็เริ่มแตกเก่าๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังจะเป็นปั๊มพระปิดตาลงไปแบบนี้เหมือนกันนะรายการนี้รายการที่26นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่27ค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นหมากทุยพี่ๆนะ นี่นะคะสวยๆเก่าๆเลยนะ หมากทุย นี่รายการที่27นะคะเนื้อหาประมาณนี้เลยราคาก็100บาทเหมือนกันนะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่28ค่ะ นี่เลยเป็นพระสมเด็จองค์เล็กๆแบบนี้เลยพี่ๆเล็กๆกระทัดรัดมากเลยพกพาสะดวกนะคะราคา100บาทนะเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยพร้อมใช้งานกันเลย ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยนะคะรายการที่28นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่29ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมพี่ๆค่ะ นี่เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะดูด้านข้างนะคะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังก็จะเป็นยันแบบที่เราคุ้นเคยประมาณนี้เลยพี่ๆนะรายการนี้รายการที่29นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่30ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ๆค่ะ นี่สวยๆเลยนะ เก่าๆเลยแบบนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังฐานนี่ประมาณนี้เลยราคา100บาทนะรายการนี้รายการที่30นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่31ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาน่าจะเป็นของหลวงปู่ศุขนะพี่ๆนะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะดูด้านข้างนะ ด้านหลังนี่เนื้อหาประมาณนี้เลยนะคะราคาก็100บาทนะพี่ๆนะรายการที่31นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่32ค่ะรายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่มานะคะ ดูนะพี่ๆสวยๆเลยรายการนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ออกแนวเรียบๆประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่32นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่33ค่ะ นี่เลยค่ะเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ ดูนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะนี่ประมาณนี้เลยราคา100บาทนะรายการที่33นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่34ค่ะเป็นพระสมเด็จหน้าแดงแบบนี้เลยพี่ๆนะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยกรอบสีเงินนะคะฝังเพชรลงยามาด้วยด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการก็ใหญ่เลยนะรายการนี้รายการที่34นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่35ค่ะ รายการนี้เก่าๆมาเลยพี่ๆนะเป็นนางกวักนะคะ นั่งบนแท่นไม่รู้ขี่สัตว์ตัวไหนมานะคะ นี่ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแกะสลักแบบนี้เลย นี่รายการนี้ก็รายการที่35นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่36ค่ะรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะ ดูด้านข้างนะ พระปิดตาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆอย่าลืมนะคะจดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่37ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อพระอุปคุตพี่ๆนะเก่าๆแบบนี้เลย ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะด้านข้างนะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยดูฐานของเขานะรายการนี้รายการที่37นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่38ค่ะรายการนี้นี่เหมือนจะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆนะ ดูนะคะดูเนื้อหาออกสีดำๆเก่าๆแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีเป็นดีเทลเขียนยันแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่38นะคะ รายการที่38นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่39ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระนางพญาค่ะเลี่ยมใส่กรอบมาด้านหน้าฝังเพชรเม็ดโตๆเลยนะ เนื้อหาด้านในเขาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะดูนะรายการนี้รายการที่39นะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่40ค่ะ นี่เลยนะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่ออะไรน้องก็ลืมนะ นี่เดี๋ยวเขาเขียนไว้เป็นเหรียญพระครูสิงห์นะคะ นี่สวยๆเลยเป็นเหรียญสีเงินๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ รายการนี้รายการที่40นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่41ค่ะ นี่เลยนะคะจะเป็นพระหลวงปู่ศุขค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาก็จะเก่าๆออกเขียวๆประมาณนี้เลยนะดูด้านข้างนะคะ เนื้อหานี่ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่41นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่42ค่ะ นี่เลยค่ะจะเป็นพระประธานแบบนี้เลย สวยๆเลยพี่ๆเป็นเหรียญสีทองแบบนี้นะ นี่นั่งบนฐานมา รายการที่42นะคะส่วนด้านหลังนี่เลยค่ะจะเป็น หน้าหลวง พ่อพิงค์นะคะหรือว่าน้องให้ดูด้านหลังก่อน อันนี้อาจจะเป็นด้านหน้าก็ได้นะพี่ๆนะ นี่รายการนี้รายการที่42นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่43ค่ะ นี่เลยจะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยพี่ๆนะหลวงพ่ออะไรนะคะที่เขาขี่แพะดู นี่นะเก่าๆมีคราบดำๆขึ้นแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ ด้านข้างนะ ส่วนเนื้อหาด้านหลังนะคะนี่เลยเก่าๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่43นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่44ค่ะ นี่เลยนะคะรายการนี้นะคะน่าจะเป็น หลวงปู่ดูหรือเปล่านะ ด้านล่างก็จะมี สลักตัวเลขด้วยนะคะ75นะคะ เอ๊หรือหลวงปู่หมุน อ๋อเป็นหลวงปู่หมุนนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นรุ่นตอนที่อายุครบ106ปีนะคะจะเป็นปี43พี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่44นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่45ค่ะนี่ จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่ก็จะเป็นสีเงินเงินแต่ว่าจะมีคราบกรุเขียวๆขึ้นแบบนี้เลย ดูนะคะ ด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยรายการนี้รายการที่45นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่46ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตาเนื้อหานี้ออกเป็นสีเหมือนเม็ดมะขามนะคะดูด้านข้างนะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่46นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่47ค่ะรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยดูนะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะ ดูด้านหลังนะ นี่กรอบก็เป็นสีทองแบบนี้เลยพี่ๆรายการที่47นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่48ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อสว่างนะโอ้โหรูปทรงเหรียญนี้สวยมากพี่ๆดูนะคะเป็นอายุตอน90ปีนะคะดู เป็นเหรียญออกสีเงินๆแบบนี้เลยนะด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะรายการที่48นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่49ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นพระกิ่งนะดูนะหน้าชัดมากพิมพ์ชัดเลย นั่งบนบัวมาด้วยนะดูด้านหลังนะคะ นี่ส่วนฐานของเขานะประมาณนี้เลยพี่ๆนะรายการที่49นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่50ค่ะ รายการนี้นะคะน่าจะเป็นพระนางพญานะพี่ๆนะ ดูนะคะพระนางพญาหรือเปล่านะคะดูด้านหลัง อันนี้เลยเก่าๆสวยๆเลยเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยรายการนี้รายการที่50นะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมทั้งหมดเท่านี้นะคะ50รายการนะช่องทางการติดต่อประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะหากไม่สนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ก่อนนะพี่ๆนะวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ